ธนบัตร 50 บาท รัชกาลที่ 10 สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ ธนบัตรชนิดราคา 50 บาทนะครับ ด้านหน้าธนบัตรนะครับ ก็จะมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์รัชกาลที่ 10 นะครับ ตรงกลางธนบัตรนะครับ อักษรข้อความรัฐบาลไทย ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย บรรทัดต่อมานะครับ อักษรข้อความ 50 บาท ตรงนี้นะครับก็จะมีตัวเลขไทยนะครับ ตัวเลข 50 นะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาธนบัตรนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นลายเซ็นของคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ ขยายขึ้นมานะครับ เป็นธนบัตร 50 บาทรัชกาลที่ 10 นะครับ ลายเซ็นของคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ เป็นธนบัตรที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ วันนี้ก็เอามานำเสนอให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ เป็นธนบัตร 50 บาทผ่านการใช้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวเลข 50 อาราบิกนะครับ เป็นตัวเลขบอกชนิดราคาธนบัตรนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นรูปพระครุฑนะครับ เป็นธนบัตร 50 บาทผ่านการใช้นะครับ เป็นธนบัตรที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ วันนี้ก็เอามานำเสนอ ให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ เป็นธนบัตรแบบกระดาษนะครับ ด้านหลังธนบัตรนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรูปพระครุฑนะครับ ตรงนี้เป็นตัวเลข 50 อาราบิกนะครับ ด้านล่างนะครับก็เป็นตัวเลข 50 ตัวเลขไทยนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นพระแสงจักรพระแสงตรีนะครับ สัญลักษณ์ประจำราชวงศ์จักรีนะครับ นี่ครับ ด้านล่างธนบัตรนะครับก็จะเป็น ลายดอกไม้นะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับมีอักษรข้อความการปลอมหรือแปลงธนบัตร เป็นความผิด ต้องระวางโทษตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ เป็นธนบัตร50 บาทนะครับ ผ่านการใช้งานนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับก็เป็นลายเซ็นของคุณเศรษฐาทวีสินนะครับเป็นธนบัตรชนิดราคา50 บาทนะครับ เป็นธนบัตรที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ ก็จะพบเจอ2ฉบับนะครับ นี่ครับฉบับนี้นะครับก็เป็นลายเซ็นของคุณ เศรษฐาทวีสินนะครับ มีลูกค้าเอามาซื้อของที่ร้านนะครับ2ฉบับนะครับ วันนี้ก็เอามานำเสนอให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เป็นการนำเสนอธนบัตรนะครับให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ มี2ฉบับนะครับ ธนบัตร50 บาท รัชกาลที่10นะครับลายเซ็นของคุณเศรษฐา ทวีสินนะครับวันนี้มาให้ชมนะครับ2ฉบับนะครับเป็นธนบัตรที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ นี่ครับ2ฉบับนะครับ นี่ครับลายเซ็นนะครับ ของคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับมี2ฉบับนะครับ เป็นธนบัตรผ่านการใช้งานนะครับ ก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับ ส่วนการรับซื้อนะครับธนบัตร50 บาทนะครับลายเซ็นของคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับ เก็บ เป็นที่ระลึกได้นะครับ นี่ครับก็จะมีความสวยงามนะครับเป็นธนบัตรรัชกาลที่10นะครับผ่านการใช้นะครับเป็นธนบัตรที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ ธนบัตร50 บาทรัชกาลที่10นะครับลายเซ็นของคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ เป็นธนบัตรที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับวันนี้ก็เอามานำเสนอให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ นี่ครับมี2ฉบับนะครับ เป็นธนบัตรผ่านการใช้ทั้ง2ฉบับนะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับ เก็บเป็นที่ระลึก ส่วนการรับซื้อนะครับธนบัตร50 บาทนะครับ ลายเซ็นของคุณเศรษฐาทวีสินนะครับยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เป็นธนบัตรผ่านการใช้นะครับ มานำเสนอให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ เป็นธนบัตรที่มีความสวยงามนะครับ ด้านล่างธนบัตรครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นลายไทยนะครับ ลักษณะของลวดลายธนบัตรนะครับ ก็จะเป็น ลายเส้นนะครับ เป็นลายเส้นนะครับ มาผสมผสานกันนะครับ เป็นลวดลายของธนบัตรนะครับ รายละเอียด ก็จะเป็นลายเส้นนะครับที่มีความสวยงามคมชัดนะครับ เป็นธนบัตรผ่านการใช้นะครับ มี2ฉบับนะครับมาให้ ผู้ชมได้ชมกันนะครับ ยังไม่ได้รับซื้อนะครับเป็นการนำเสนอธนบัตรนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมจนจบนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ชมโฆษณาจนจบนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับ ก็จะมีธนบัตร แบบใหม่ๆ มานำเสนอให้ผู้ชมได้ชมกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ